สวัสดีค่ะทุกคน สายแล้วนะคะ ตอนนี้ เก้าโมงกว่าแล้ว ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะคะ แต่พยากรณ์อากาศบอกว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกอยู่นะ มารดไอ้ผักกาดเขียวปลีนิดนึงนะคะ มันแห้งหลายวันแล้วรดรดรดนิดเดียวนะคะ ไม่ได้รดเยอะมาก ฤดูนี้เขาเขามีความชื้นสูงก็เลยไม่ต้องรดมากเท่าไหร่ เริ่ม เริ่มสวยแล้วนะคะ เริ่มห่อตัวแล้ว เหมือนปีนี้เราจะปลูกช้าไปหน่อยนะ เขาเริ่มห่อตัวแล้ว มองเห็นไหม ไม่เห็น <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูแปลงนู้นดีกว่า แปลงนี้ไม่ค่อยสวย แปลงนี้ไม่ค่อยสวย ไม่ได้ ไม่ค่อยได้แดดอะ บังเงาบ้าน ดูส้ม ส้มข้างบ้านดกมาก เก็บกินได้ไหม ได้อยู่นะ เจ้าของเขาไม่หวงหรอกค่ะ เก็บกินได้ ดูความดก ดกจนกิ่งหัก ดกทุกข้อ เขาทำความสะอาดนิดหนึ่งแล้วเมื่อเช้าตื่นไปเก็บพริกมารอบหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว มาทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวรดน้ำเสร็จเราจะไปเก็บต่อนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นราน้ำค้างแล้วนะคะ โหระพา แต่ว่าก็ยัง ยังพอเก็บกินเองได้อยู่ เอาไว้เก็บกินเอง เอาไว้ใส่แกงเขียวหวานอีกสักรอบนึง เนี่ย เก็บเอาแต่ยอดยอดเขาได้อยู่ค่ะ นี่แปลงนี้สวย แปลงนี้สวย แปลงนี้สวย แมลงก็กินเยอะเหมือนกันนะ อย่าว่าแต่สวยเลย แมลงก็ แมลงก็เยอะ ไหนเปิดดูหน่อยสิ มุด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  นี่ความสวย สวยไหม สวยไหม สวยเนอะ เริ่มห่อตัวแล้ว เริ่มห่อตัวแล้ว เขาเริ่ม เริ่มห่อตัวแล้วนะ อีกสัก กลางเดือนจะได้ตัดไหมเนาะอยากดองแล้วอะ อยากดองแล้ว อันนู้นอันนู้นฝรั่งที่เราคลุมไว้ ยังโอเคอยู่นะคะยังแข็งแรงอยู่ พริกของเราก็ยังดกมากเหมือนเดิม ดูพริกยังดกยังสวยเหมือนเดิม แปลงนี้คือ แปลงนี้คือคะน้านี่แหละค่ะแต่ว่า อันนี้ผักเสี้ยนนี้งอกมาเองนะงอกมาเองนะ ผักเสี้ยนนี้งอกมาเองจากเม็ดเก่าที่ร่วงอะ จริงๆแปลงนี้ปลูกคะน้านะแต่โดนหนอนกินไป เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ดูหนอนกิน หนอนกินจน เหลือไม่เท่าไหร่ เอาไว้เรามาเก็บกินเอง เดี๋ยวถ้าหนาวหลังจากนี้หนอนก็จะไม่ค่อยมีแล้วค่ะเพราะว่าอากาศมันหนาวจัดหนอนก็จะไปจำศีลแล้วเราก็จะกินที่เหลือ หลังจากหนอนนะคะ อืม ตรงนี้ก็มีโทมาโต้นิดหน่อย มะเขือเทศของเรายังไม่สุกสักทีนะคะ จะทันก่อนหนาวไหมเนาะ ลูกเยอะอยู่นะ ลูกเยอะอยู่นะคะ เมียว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  ไฮ ไฮ ไฮไฮ เมียวเมียวเดี๋ยวค่อยออกนะลูกนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่รดน้ำผักก่อนจ้า เดี๋ยวเราไปรดในเฮาส์กันนะคะ นี่พริก สวยนะ มีสุก เม็ดสองเม็ด ในเฮาส์ ส้มของเราวันก่อนที่เก็บไปฮะ ต้นลีลาวดี ส้ม เก็บไปบ้างแล้วนะคะส้มอันนี้ต้นลีลาวดี กุหลาบกุหลาบก็สวยนะ อ้าว สาย สายน้ำพับ พับตรงไหน พับตรงนี้น้ำเลยไม่ไหลเลย อืม น้ำเลยไม่ไหลเลยพับตรงนี้ กุหลาบดอกก็มาเรื่อยๆนะคะ แต่ดอกจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะอากาศหนาวอ่ะ เขาจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ มันไม่เหมือนเดือน เดือนห้าใช่ไหมคะเดือนพฤษภาดอกจะสวย แอปเปิลจิ๋วของเราสุกแล้วนะแอปเปิลจิ๋วไหนดู นี่สุกแล้ว สุกแล้ว แอปเปิลจิ๋วนะคะเล็กๆเท่านิ้วชี้เลย ถามว่ากินไหมไม่ได้กินนะคะเก็บปลูกไว้ดู ไม่เคยเก็บกินเลยอ่ะปลูกดูอย่างเดียว ให้นกกิน ชอบดอกเขาอ่ะดอกเขาจะบานช่วงไล่ๆกับดอกซากุระนะคะ สวย ลูกของเขา ลูกแอปเปิลจิ๋ว อันนี้มะลิ มะลิก็มีตูมดอกนะ มะลิ มะลิลานะคะ ไม่ใช่มะลิซ้อน ก็มีตูมดอกอยู่ มีสองกระถางนะคะ ขยายมาตรงนี้กระถางหนึ่ง มีสองกระถาง เนี่ยกุหลาบบาน มีดอก มีดอกเรื่อยๆจริงๆแล้วพยากรณ์อากาศบอกว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกนะ ไม่รู้จบตกจริงหรือเปล่า หญ้านี้ก็ หญ้านี้ก็ขึ้นดีดี อันเนี้ย ขึ้นเก่งมากเลย ต้นคุณนายตื่นสายก็เริ่มหมดสภาพแล้ว หนาวมาแล้ว ไปรดในเฮาส์กัน ไปรดในเฮาส์กัน เดี๋ยวจะได้ นี่สตรอเบอรี่ของเรานะ สตรอเบอรี่ปลูกไว้ให้ลูกสาวเก็บเล่น ไปรดน้ำผักในเฮาส์กัน กิ่งชำก็ยัง กิ่งชำก็ยังต้องคอยดูแลเรื่อยๆอยู่นะคะ คอยเปิดปิดให้เขาอยู่ เปิดปิดถุงให้เขาระบายอากาศบ้าง สอง สองวันครั้ง แต่เมื่อวานลมแรงมากเลยนะคะ ลมแบบว่ากระโชกโฮกฮากมาก ช่วง ช่วงบ่าย บ่ายจนถึงค่ำเลย จนถึงมืดเลยค่ะ ลมแรง วันนี้มีแดดกับกับเมฆเมฆนะคะ สองอย่าง ไม่ได้รดฉ่ำมากนะคะ รดผ่านๆ เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรนะ ชื้นเกินไปเชื้อราก็ขึ้นในเฮาส์นะคะ หน้านี้ ถ้าชื้นเกินเชื้อราก็มา ก็เลยจะรดแบบว่า รดผ่านๆเอา ต้นเคล ต้นขึ้นช่าย อันนี้ขึ้นช่ายนะคะ ไม่ใช่เซโลลี่นะ เป็นขึ้นช่าย ใบใหญ่มาก อากาศดี อากาศดี ใบก็เลยใหญ่ ผักบุ้งนาของเรา ผักบุ้งนาของเรา ตะไคร้ที่ชำไว้นะคะ ต้นน้อยหน่าของเราจะโตไหมเนาะ น้อยหน่า น้อยหน่า ฝรั่งของเรา ฝรั่ง ฝรั่ง มุมนี้เป็นฝรั่งนะ ปลูกไว้ทำกิ่ง อืม อันนี้ต้น ต้นอะไร ต้นผักหวาน เขาจะมีลูกให้ไหมอ่ะ ลูกเขาจะร่วงไหม นี่มาทางนี้มั่ง ดอกเขาก็มานะนู่นน่ะ สูงสูงนู่นน่ะ แต่ว่าจะติดลูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ หน้าหนาวฝรั่งดอกมาอีกรอบหนึ่ง ทับทิมสยามดอกก็มา อืม เห็นไหมคะ ดอกเล็กๆ แต่จะติดลูกไหมไม่รู้ ย่านางยังคงอยู่ ย่านางอายุสามปีแล้ว เขาเริ่มแตกแขนงมาแล้วนะเนี่ย คะน้า เอาปุ๋ยมา ต้องเอาปุ๋ยมาใส่ช่วยเขากระตุ้น กินแขนงเขา พรุ่งนี้ฝนตก ถ้าฝนตกนะคะ พรุ่งนี้ไม่รดนะคะ ปล่อยเขาไป โอเค รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เรียบร้อย บายบายแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปลุยเก็บพริกต่อนะคะ